ฮัลโหล
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ติดตามกันแป๊บนึง
จ้ะ
เรียบร้อย บัดนี้เดี๋ยวอันเปิดตำราพร้อมบัด
ค่ะ ค่ะ ได้ยินชัดเจนเนาะ เป็นจั่งใดงวดว่างหั้นหมานบ่
เออ หลุดซ้ำบัดนี้ งวดไอ้เลขข้างบนเนาะ ไอ้เลขวิ่งข้างบนมันเข้ามาเจ็ดงวด มางวดที่แปดมาเข้าข้างล่าง มางวดที่เก้าหลุดซ้ำบัดนี้โอ้ย
หลุดจ้อยเนาะ
หลุด
อ้าว บ่เป็นหยัง
หลุดทั้งข้างล่างทั้งข้างบน
สู้ต่อ ก็เดินดีหลายงวดติด มันก็เพิ่งมาหลุดเนาะ เดินดีหลายงวดติด เพิ่งหลุดก็บ่เป็นหยังเนาะ เดินดีเลขวิ่ง หวยสัญจรก็ออกไปแปลกๆ ออกตัวเก่าไปจั่งซั้น ออกเลขขี้ฮ้ายไปจั่งซั้น 31 ไปจั่งซั้น ถ้าผู้ใดหมานแสดงว่าดวงดีเติบเนาะ เอา
ครับ
ค่ะ เอาไปสู้ต่อจ้ะ งวดนี้ 16 กันยา 68
16 กันยา 68
จ้ะ
พร้อมยัง
จ้า
งวดประจำวันที่ 16 กันยายน 2568 เลขข้างบน
ค่ะ
เลขข้างบนวิ่ง 8
วิ่งไปที่
รอง 0
8 รอง 0 จ้ะ
ครับ 804
804
ครับ 809
809
ครับ 904
904
แล้วก็ 894 อันนี้เผื่อไว้ซื่อๆ
894 จ้ะ
ตัวเน้นบ่ ตัวเน้นก็ 804 กับไอ้ 809
804 กับ 809 นี่เน้นๆ เด้อ เน้นสองคู่นี่
ครับ
จ้ะ
ข้างล่างก็ไอ้วิ่ง 2 รอง 1 คือเก่า เลขอันนี้วิ่ง ไอ้เลขตัวนี้ให้มาสามงวดเลย บ่ทันได้ออกสักเทื่อ
วิ่ง 2 รอง 1 จ้ะ
ครับ 21
21
51
51
57
57
72
72
ครับ ตัวเน้นก็คือ 21 แหละ ตัวนี้เลข 21 นี่ให้มาสามงวดเลย บ่ทันได้ออกเลย
จ้ะ เน้นไปที่ 21 เนาะ
ครับ เน้นคือเก่าแต่มันบ่ออกก็เอาจนออกนะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ข้างบนให้ตัดเล่นตัวใด
อธิบายฟังก่อนแน่ว่ามันมี ทบทวนให้ฟังแน่
ข้างบนนั่นมี 804 809 904 แล้วก็ 894 เน้นไปที่ 804 กับ 809 ให้ตัดเล่นตัวใดจ้ะ
ครับ ตัดบ่ ตัดเล่นก็เอาทั้งสองนั่นแหละ ตัดทั้งสองนั่นแหละ
ก็คือ 04 09 08
ครับ
แล้วก็ 84 89 จั่งซี้บ่จ้ะ
ครับ
จ้ะ ตัดเบิดทั้งสองหางกับ 04 09 08 แล้วก็ 84 แล้วก็ 89 เนาะ
ครับ
ค่ะ สำหรับข้างล่างวิ่ง 2 รอง 1 21 51 57 แล้วก็ 72 เน้นไปที่ 21
ครับ
จ้ะ
เดี๋ยวอันโค้งสุดท้ายจะตัดให้เหลือหางเดียวทั้งบนทั้งล่าง
จ้ะ ค่ะ ตามนั้น กะนี่คือชุดเต็มเด้อพี่น้อง
ชุดเต็มให้ไปเต็ม ชุดเต็มนี่ให้ไปก่อน
ค่ะ
เดี๋ยวจังมาตัดเอาทีหลัง ตัดเอาโค้งสุดท้ายจังตัด
ค่ะ ให้ไปจอบหาเบิ่ง ฉลากกินแบ่ง ครับ ทิ้งไว้เบิ่งเนาะค่ะ
หรือคันบ่มักก็ไปจับเอาเองก็ได้ จับใส่เอาก็มี 8 มี 8 มี 4 มี 0 มี 9 อันนี้จับเอาเองก็ได้
จ้ะ
คันว่าบ่มักอันที่จับให้
ค่ะ ก็อยู่ในเลขสามตัวนี่ล่ะที่ตัดให้นี่
สี่ตัว
จ้ะ ประมาณนี้
ครับ
ค่ะ
มี 4 มี 8 มี 0 มี 9 อันเนี้ยเลขมันสี่ทั้งหมดสี่ตัวนี่ไปจับเอาเองก็ได้ คันว่าที่จับให้มันบ่ถูกใจก็ได้
จ้ะ เฉพาะบน ล่างเป็นล่าง บนเป็นบนเด้อ แยกให้เนาะ
ครับ
จ้ะ ค่ะ เอา จังใดก็ถือว่าต่องวดและล่ะ เฮงๆ ปังๆ จับไว้ ค่ะ แม่นจับพลัดจับผลูสามตัวเนาะ
ครับ
ค่ะ เอา บ่รบกวนเวลา เฮงๆ ปังๆ เด้อค่ะเซียน
ครับผม ค่ะ ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีจ้า เอาค่ะ FC เดี๋ยวสาวบ้านนาจะทวนตัวเลข อ.กระชายดำให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งเด้อจ้ะ บนวิ่งไปที่ 8 รอง 0 804 809 904 894 เน้นไปที่ 804 แล้วก็ 809 เด้อพี่น้องจ๋า จับให้เนาะค่ะ ตัดให้เล่นสองหางนี่คือ 04 08 09 84 89 จ้ะ สำหรับเลขล่างเนาะค่ะ วิ่งไปที่ 2 รอง 1 21 51 57 72 เน้นไปที่ 21 จ้ะ งวดหว่างหั้นหลุดพี่น้องค่ะ เลขวิ่งเพิ่นบ่หลุดปานนี้จักเทื่อ งวดนี้หลุดค่ะ หลุดคักหลุดแน่พี่น้อง กะพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะ แนวทางสูตรหวยคำนวณ มีเข้ามีหลุดจ้ะ ท่านผู้ใดมักสามตัวไปจับฉลากกินแบ่งทิ้งไว้จ้ะ 804 กับ 809 นี่ ไปจับทิ้งไว้เด้อ ไปกลับนำเด้อพี่น้องจ้า 2112 นี่เพิ่นปล่อยมาสามงวดติดแล้วเด้ งวดนี้เพิ่นดึงลงล่าง งวดว่าให้เพิ่นให้เลขล่าง 14 เนาะ ออก 3113 พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย นี่ เสียดายหลาย เอาสู้ต่อจ้ะ เอาค่ะ สูตรหวยคำนวณมีเข้ามีหลุดกะพิจารณาเบิ่งกัน คันมักก็ค่อยจัดเด้อค่ะ สาวบ้านนาแล้วค่ะ ทาง อ.กระชายดำนำมาเป็นแค่แนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทุกคลิปทุกวิดีโอกะยังย้ำคือเก่าค่ะ แนวทางมีเข้ามีหลุดจ้ะ สงสัยก็ตามเบอร์โทร โทรหาเพิ่นได้ค่ะ 0635 650 0020 อันนี้เบอร์โทรเพิ่นโดยตรงจ้ะ แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะ เปรียบเทียบหลายๆ อาจารย์หลายๆ สำนัก ยังตามเด้อค่ะ หลายเซียนหลายอาจารย์รอจ้ะ เจ๊หนองคาย ศิษย์อาจารย์เนี่ย หรือหลายเซียนหลายอาจารย์ที่ถามมา รอจ้ะ เดี๋ยวสิตามให้เด้อค่ะ มาชัวร์ 99 นะคะ เลข VIP มื้อนี้ หลายเซียนหลายอาจารย์ เซียนบุรีรัมย์ฝันแม่นๆ จังซี่ค่ะ ถามมาหลายจ้ะ รอค่ะ ไปตามลำดับเนาะค่ะ เอาเฮงๆ ปังๆ รวยๆ ค่ะ ผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็ได้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นำจ้ะ เปิดค่าการมองเห็นจ้ะ เอาค่ะ คลิปนี้ไปแล้วจ้ะ สวัสดีจ้า
วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง สัพพะพุทธานุภาเวนะ สัพพะธัมมานุภาเวนะ สัพพะสังฆานุเวนะ พุทธรัตนัง ธัมมรัตนัง สังฆรัตนัง ติณ